สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับ พระคำพระเจ้าสำคัญมากพี่น้องครับตั้งแต่คำแรกปฐมกาลจนถึงวิวรณ์คำสุดท้าย พระคัมภีร์ทั้งเล่มมีทั้งหมด 31,098 ข้อ นะเอาละครับพี่น้องครับวันนี้เรามาท่องนะครับสารคัมภีร์ด้วยกันก่อนได้เข้าสู่เนื้อหาพระคำพระเจ้านะครับ ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้วินิจฉัยนางรูธ1สมูเอล2สมูเอล1พงศษัตริย์2พงศษัตริย์1พงศาวดาร2พงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เจเรมีเพลงคร่ำครวญเอเสเคียลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรม1โครินธ์2โครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสี1เทสโลนิกา2เทสโลนิกา1ทิโมธี2ทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบ1เปโตร2เปโตร1ยอห์น2ยอห์น3ยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้า66เล่มพี่น้องครับมีทั้งหมด 31,098 ข้อ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้เราจะดูด้วยกันศึกษาด้วยกันในพระธรรมกิจการบทที่1วันนี้เราศึกษาในข้อที่2ด้วยกันนะครับมาดูด้วยกัน จนถึงวันที่พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปในเมื่อได้ตรัสโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่อัครทูต อัครทูตแปลว่าผู้ที่ทรงใช้ไปนะครับพี่น้อง ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้นั้นแล้วแม่ผมชอบคำนี้นะทรงเลือกไว้แล้วก็เหมือนกัน พระเจ้าก็ทรงเลือกผมไว้แล้วแต่งตั้งผมไว้แล้วพระเจ้าทรงเลือกพี่น้องเช่นเดียวกัน เราทุกคนได้รับการทรงเลือกที่มาจากพระเจ้า ได้รับการแต่งตั้งโดยตรงที่มาจากพระเจ้า เราก็มีของประทานที่แตกต่างกันตามชอบพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ลงมาสถิตอยู่กับเราทั้งหลาย ในสภาพการเป็นมนุษย์ของเราเป็นนะครับเราไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้อย่างเกิดผลแน่นอน เพราะงานพระเจ้าต้องพึ่งพาฤทธิเดชของพระเจ้า ข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดช และการประกาศข่าวประเสริฐก็ต้องประกาศด้วยความเชื่อด้วยความหวังใจและด้วยความรักด้วย เรารักเขาเราอยากจะให้ข่าวประเสริฐหรือฤทธิเดชพระเจ้าปลดปล่อยเขาให้หลุดพ้นจากวิญญาณชั่วที่ครอบงำอยู่เรารักคนตรังเรารักคนไทย เราจะเห็นคนไทยทุกคนได้รับความรอดนะเราก็ต้องทำด้วยความเชื่อ เราก็ต้องทำด้วยความหวังใจว่าเมื่อเราประกาศไปแล้วหรือเมื่อเราหว่านไปแล้ว ใช่ครับเขาอาจจะไม่เปิดใจรับเชื่อในทันที แต่เรามีความหวังใจว่าสักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาของพระเจ้า เขาจะเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ ใช่ไหมพี่น้องคงมีประสบการณ์ใช่ไหมครับประกาศกับคนในครอบครัวมานาน หลายปี นะครับสุดท้ายคนในครอบครัวก็ทยอยที่จะเปิดใจต้อนรับพระเยซูเจ้าทีละคนทีละคนจนเดี๋ยวนี้ขอบคุณพระเจ้าหลายครอบครัวตอนนี้เป็นคริสเตียนหมดแล้ว เริ่มต้นจากคริสเตียนคนเดียวในบ้านก็เหมือนกัน ผมก็เป็นคริสเตียนคนเดียวในบ้านเริ่มต้นจุดเริ่มต้น นะตอนนี้น้องสาวกับน้องเขยนะฮะก็มาเป็นคริสเตียนแล้วนะเราก็ยังคงมีโอกาสประกาศกันต่อไปไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนบ้านเพื่อนของเราเพื่อนในที่ทำงานหรือเพื่อนในสถานการศึกษาอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้องฉวยโอกาส ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจยังพูดกับคนอื่นรู้เรื่อง นี่คือเรายังมีโอกาสในเมื่อเรามีโอกาสก็ต้องฉวยโอกาส อย่างนี้ <coughs> ขอโทษนะครับเรามีโซเชียลมีเดียอย่างนี้ผมสามารถถ่ายทำบันทึกรายการได้ผมจะมีโอกาสอีกเยอะ ที่ทำรายการต่างๆเพื่อนำไปเป็นสื่อการสอน จะเป็นทำเพลง นะครับโดยการใช้ AI ก็ดี บทเรียนต่างๆก็ดีผมยังมีโอกาสผมก็ต้องทำ ผมต้องขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าให้นิมิตให้สติปัญญาให้ความรู้ให้ความสามารถให้อุปกรณ์ต่างๆมากมาย นะผมไม่ขี้เกียจที่จะทำงานนะพี่น้องเห็นว่าผมมีงานออกทุกวัน จะขับรถผมก็จัดรายการนะ อะไรที่เป็นช่องทางที่สามารถที่จะเป็นประโยชน์เป็นพระพร อย่าลืมว่าเราถูกเลือกให้เป็นพรนะพี่น้อง เราต้องเป็นพรอยู่เสมอ นะขอให้สิ่งที่เราทำการดีที่เราทำนั้นเป็นเหตุให้คนมากมายได้สรรเสริญพระเจ้าของเราผู้ทรงสถิตในสวรรค์อันนั้นเป็นสิ่งที่ดี ก็เหมือนกันในกิจการบทที่1ข้อที่2ใช่ไหมครับ พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นไปในเมื่อได้ตรัสโดยเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่อัครทูต เช่นเดียวกันผมเชื่อว่าทุกวันนี้พระเจ้าก็ตรัส แต่เราผ่านพระวจนะของพระเจ้า ตรัสทั้งคำสอน คำว่ากล่าวตักเตือนด้วย พี่น้องครับเราเองก็ต้องตระหนักในหน้าที่ของผู้ที่รับการแต่งตั้ง เราถูกเลือกถูกแต่งตั้งพระเจ้าต้องการให้เราทุกคนนะครับเป็นแขนงที่เกิดผลเป็นอัครทูตที่เกิดผล อีกภาพหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราก็เป็นเหมือนกับผู้เผยชนะของพระเจ้า นะพี่น้องครับหัวใจการเผยชนะคือ การพยานเป็นพยานหรือเล่าคำพยานของพระเยซูคริสต์ ทำไมผมหนุนใจท้าทายพี่น้องอยู่ตลอดว่าให้เป็นพยาน น่าเสียใจนะครับที่พี่น้องหลายคนไม่ตอบสนองเรื่องนี้ ไม่กล้าเป็นพยาน บางคนกลัวที่จะกล่าวคำขอบคุณพระเจ้าซะด้วยซ้ำ วันนี้พี่น้องต้องกลับใจใหม่ ในเมื่อถูกเลือกแล้วถูกแต่งตั้งแล้วพี่น้องครับ อย่าเอาความคิดตัวเองไปที่ตั้ง อย่าไปเหมือนกับว่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น <coughs> เช่นอย่างเงี้ยเห็นเขาเป็นพยานก็พูดเก่งมากแล้วเราพูดไม่เก่งเราไม่พูด จำได้ไหมครับ ที่พระเจ้าเองก็ตรัส เตือนนะครับทั้งโมเสสก็ดี นะเยเรมีก็ดีเห็นไหมเยเรมีเนี่ยอย่าพระเจ้าว่าอย่าว่าเจ้าเป็นแต่เด็ก อ้างตัวเป็นเด็กโอ้ยคนอื่นก็เป็นผู้ใหญ่เขาน่าจะเก่งกว่าเขาน่าจะพูดได้ดีกว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่าหาข้ออ้างไปเรื่อยอย่างโมเสสว่าข้าพเจ้าพูดไม่เก่งเห็นไหมพี่น้อง พระเจ้าไม่ต้องการข้ออ้างนะครับ การที่พระเจ้าทรงเลือกคือโอเคแล้วใช่แล้วเข้าใจที่ผมพูดไหมครับ พระเจ้าเลือกแล้วนะครับ แต่ทำไมเราบอกเราไม่โอเค เรายังไม่อยากรับใช้พระเจ้าเราไม่เหมาะสม ทำไมด้อยค่าตัวเองขนาดนั้น ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับในเมื่อเราเป็นผู้ที่พระเจ้าแต่งตั้งแล้ว เป็นเหมือนอัครทูตในยุคนี้เป็นเหมือนกับผู้วจนะในยุคนี้เราสามารถที่เล่าคำพยานพระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อ ไม่พอเล่าด้วยความหวังใจไม่พอเล่าด้วยความรัก คำว่าความรักที่สมบูรณ์คือไม่มีความกลัว ถ้าพี่น้องรักคนในครอบครัวไม่อยากเห็นเขาพินาศ พี่น้องก็ต้องกล้าที่จะเล่าคำพยาน ใช่ไหมชี้แจงด้วยเหตุผลที่ชัดเจนผ่านความจริงในพระคำพระเจ้า นะครับและเราเองก็เป็นพยานปากเอก ชีวิตที่เปลี่ยนไป นะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บที่พระเจ้าแต่ต้องรักษาเราสามารถนำมาเป็นพยานได้ นะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นนั่นเป็นตัวช่วยที่ดี ใช่ไหมเพราะทุกคนได้เห็นอย่างเงี้ยเพื่อนผมได้รับรู้ว่าผมเปลี่ยนยังไงผมเชื่อว่าเพื่อนผมทุกคนรับรู้ว่าผมเปลี่ยน ฟูคนเดิมกับคนเก่าไม่เหมือนกัน ถูกไหมฮะรับรู้ได้ นะเราก็สามารถเป็นพยานได้ ว่าพระเจ้ามีจริงพระเยซูพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าเมื่อเราเปิดใจออกต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้เข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจหรือความพยายามอยากจะเปลี่ยนชีวิตมันเปลี่ยนไม่ได้เราก็รู้ดี แต่เกิดขึ้นด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า ดังนั้นในวันนี้ก็ขอหนุนใจพี่น้องครับในเมื่อพี่น้องรับการแต่งตั้งแล้ว และมีการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าแล้วก็อย่ากลัว เราทำในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้เราทำอย่าไปพยายามทำบางสิ่งบางอย่างให้กับพระเจ้าทั้งที่พระเจ้าไม่ตรัสสั่งให้ทำนะครับ จะเสียเวลาเปล่า ไม่มีบำเหน็จด้วย และพอไม่เกิดผลก็ท้อใจ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำทำด้วยความเชื่อ ด้วยความหวังใจทำด้วยความรักเกิดผลอย่างแน่นอน ผมอยากเห็นทุกคริสตจักรในจังหวัดตรังเกิดผล ผมอยากเห็นศิษยาภิบาลทุกคนถ่อมใจลงร่วมกันรับใช้ พี่น้องครับจำได้ไหมครับ เมื่อเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระคัมภีร์บันทึกว่าพระเจ้าพอพระทัยมากพระเจ้านำคนที่กำลังจะรอดมาร่วมกับสาวกทุกวันทุกวัน พี่น้องลองนึกถึงพระคัมภีร์ข้อนี้ ถ้าเกิดพระคัมภีร์ข้อนี้สำเร็จ ในจังหวัดตรังคริสตจักรในจังหวัดตรังทุกคริสตจักรจะมีคนมารับความรอด วันละคนวันละคน ปีหนึ่งก็300กว่าคน เป็นจริงตามที่พระคำพระเจ้าได้กล่าวไว้แต่ขอเพียงแต่ว่าทุกคนต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เชื่อและปฏิบัติตามที่พระเจ้าได้ตรัสสั่งเอาไว้ เพราะเราทั้งหลายทุกคนนะพระเจ้าทรงเลือกไว้แล้ว ไม่ใช่มนุษย์เลือกแต่พระเจ้าเป็นผู้เลือก ดังนั้นในเมื่อพระเจ้าเลือกคือถูกต้องแล้วครับพี่น้องครับอย่าด้อยค่าตัวเองแต่ขอ การทรงนำที่มาจากพระเจ้าจะดีกว่า ขอพระเจ้านำเราที่จะทำงานอย่างเกิดผล ให้สติปัญญาในการใช้ความคิดของพระเจ้า ให้พระเจ้าเจิมเรานะครับให้มีถ้อยคำที่ประกอบด้วยความรู้และสติปัญญาในการพูดในการชี้แจงในการอธิบาย พี่น้องครับเราไม่มีเราก็ขอต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นแห่งทุกอย่างของเรา พี่น้องครับผมก็ขอพระเจ้านี่สติปัญญาในการใช้อุปกรณ์ต่างๆ การออกแบบก็ดีการทำสื่อต่างๆก็ดี ก็ขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เป้าหมายคือให้งานที่เราทำนั้นเป็นประโยชน์เป็นพระพรแล้วก็เกิดผลสูงสุดเท่าที่จะทำได้โดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่ไหมพี่น้องครับดังนั้นในวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องครับเตือนสติอีกครั้งหนึ่งว่า พี่น้องผมเนี่ยได้รับการทรงเลือกโดยพระเจ้าได้รับการแต่งตั้งโดยพระเจ้า เราจะมีของประทานนะพี่น้องครับที่แตกต่างกันตามชอบพระทัยของพระเจ้าที่ประทานให้แต่ละคนก็ไม่ต้องไปวิตกกังวลในสิ่งใดเขาอาจจะมีเราไม่มีไอ้ที่เรามีเขาก็ไม่มีเพราะอะไรมันแตกต่างกัน เหมือนที่พระเจ้าวางตำแหน่งทุกอย่างนะที่แตกต่างกันหูก็อยู่ตำแหน่งหูปากก็อยู่ตำแหน่งปากจมูกก็อยู่ตำแหน่งจมูกเป็นการวางตำแหน่งที่เหมาะสม <coughs> เราอาจจะอยู่ต่างคริสตจักรต่างคณะนิกายก็ไม่เป็นไร ทุกคนถูกเลือกโดยพระเจ้าถูกแต่งตั้งโดยพระเจ้าและพระองค์ก็วางไว้แต่ละตำแหน่งที่แตกต่างกันตามชอบพระทัยพระเจ้า และพระองค์จะนำแต่ละคน เราทุกคนนะครับ นะเข้าสู่แผนงานของพระองค์ พี่น้องครับเราไม่รู้ว่าแผนงานพระเจ้าแต่ละคนมีอะไรบ้าง พระเจ้าก็ตรัสในพระธรรมเยเรมีย์จำได้ไหมครับเพราะเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าเห็นไหม พระเจ้ามีแผนงานไว้สำหรับทุกคนสำหรับผมด้วยสำหรับพี่น้องด้วย เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตคำนี้แหละครับอนาคตไม่ใช่ปัจจุบัน และความหวังใจทั้งหมดนั้นอยู่ที่พระเจ้าแต่เราต้องมีความเชื่อ ร่วมรับใช้กันต่อไปพี่น้องครับ ขอให้งานนะครับของพระเจ้าในแต่ละจังหวัดเกิดผล นะขอให้สมาชิกแต่ละคริสตจักรนั้นจำเริญขึ้นมีมากขึ้น อาเมนไหมพี่น้องครับ กลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่นะพี่น้องครับในตอนต่อไปสำหรับวันนี้พระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ